เริ่มต้นการทำเอสเปรสโซ่นะครับเราจะอุ่นถ้วยทุกครั้ง นะเพื่อให้ถ้วยมีความร้อนอยู่ กลิ่นของกาแฟก็จะ ขึ้นมาเต็มที่ จากนั้นเราก็ทำเอสเปรสโซ่ช็อตเหมือนกับที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ การเสิร์ฟเอสเปรสโซ่ปกติแล้วเราจะเสิร์ฟ ถ้วยละหนึ่งออนถึงหนึ่งออนครึ่งนะครับ อย่างที่เรากำลังทำนี้ก็คือถ้วยละหนึ่งออน จากกาแฟ double shot นะครับเอสเปรสโซ่เป็นกาแฟที่ ให้รสชาติกาแฟเต็มที่คือไม่มี ส่วนผสมอย่างอื่นเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นกาแฟ เอสเปรสโซ่เนี่ยจะต้องใช้กาแฟที่ดีแล้วก็ การทำการชงก็ต้องสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาปิดบังหรือมารบกวน นะผู้ที่เสพก็จะเสพความเป็นกาแฟอย่างเต็มที่นะครับ วิธีดื่มเอสเปรสโซ่เราก็จะดื่ม นะ ใช้วิธีการดมแล้วก็ให้อุณหภูมิลดลงแล้วก็ดื่มให้หมดอย่างรวดเร็วนะครับอาจจะใส่น้ำตาลทรายบ้างก็ได้ให้ดื่มง่ายขึ้น ต่อไปเป็น เมนูที่เราเรียกว่าอเมริกาโน่นะครับบางคนเขาก็เรียกว่ากาแฟร้อนหรือ regular coffee เราจะใส่น้ำร้อนลงไปก่อน นะครับประมาณสี่ออนอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็โปะหน้าด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ รสชาติของอเมริกาโน่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม นะกาแฟที่เราใช้ปริมาณน้ำกาแฟที่เราใช้หรือน้ำร้อนที่เราเติมเข้าไปนะครับเช่นถ้าอยากให้รสชาติกาแฟอ่อนขึ้นเราอาจจะใช้ น้ำร้อนเนี่ยที่มากขึ้นก็ได้ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำตาลน้ำครีมเทียมหรือบางครั้งก็เป็นนมสดนะครับแล้วแต่ลูกค้า ต่อไปเป็นคาปูชิโน่นะครับ คาปูชิโน่ก็ โดยทั่วไปหลักการของมันก็คือมีเอสเปรสโซ่ช็อตมีนมร้อนแล้วก็โฟมนมปิดหน้านะครับการทำนี่เราจะเริ่มจากการรินนมไว้ในเหยือกทิ้งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำ ช็อตกาแฟใส่ไว้ในถ้วย ในขณะที่เรารอเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับเราสามารถ steam นมไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ เมื่อได้กาแฟแล้วก็ นมพร้อมแล้วนะครับเราก็จะทำการรินนมที่เราทำไว้เนี่ย ลงไปในกาแฟที่เราทำทิ้งไว้นะครับ คาปูชิโน่ครับ เมนูต่อไปเป็น กาแฟลาเต้นะครับหรือคาเฟ่ลาเต้ก็ได้ นะครับสิ่งที่แตกต่างจากคาเฟ่ลาเต้กับคาปูชิโน่ก็คือโฟมนมที่บางกว่าและละเอียดกว่านะครับแล้วก็มีน้ำส่วนสูงของน้ำนมเนี่ยเยอะกว่านะครับการทำเราก็จะเริ่มจากการรินนมไว้ในเหยือกทิ้งไว้ก่อนเช่นกัน นะครับ จากนั้นเราก็จะไปทำช็อตกาแฟ ระหว่างที่รอช็อตกาแฟเราก็จะทำ steam นมไปด้วย ให้สังเกตเวลาที่เรา steam นมนะครับเราจะต้องให้ยืดเนี่ยไม่นานช่วงของการยืดไม่นานเพื่อที่เราจะได้โฟมที่ไม่หนาจนเกินไปนะครับแต่เวลาที่หมุนเนี่ยจะนานขึ้น นะครับเมื่อได้โฟมนมพร้อมแล้วแล้วก็กาแฟพร้อมแล้วเราก็จะทำการรินลงไปเลยนะครับคล้ายๆกับคาปูชิโน่เมื่อสักครู่ มาถึงกาแฟมอคค่านะครับก็จะเป็นคล้ายๆลาเต้แต่จะเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของช็อกโกแลตด้วยนะครับเราจะเริ่มคล้ายๆลาเต้ตะกี้คือรินนมไว้ในเหยือกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาช็อกโกแลตซอสนะครับที่ทำสำเร็จไว้แล้วเนี่ย ปูลงไปในก้นถ้วย นะครับ แล้วเราก็ทำช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ย ใส่เข้าไป นะครับ เช่นเดียวกันกับลาเต้ในขณะที่เรา รอช็อตเอสเปรสโซ่เราก็จะทำ steam นมไปด้วย จะแตกต่างจากลาเต้นิดนึงตรงที่เราจะต้องแต่งหน้ามันให้มันดูเป็นกาแฟมอคค่านะครับ เราจะใช้ผงช็อกโกแลตเนี่ยโรยเข้าไปบนครีมากาแฟ นะครับ จากนั้นเราก็จะรินนมแล้วก็โฟมที่เราทำไว้ตะกี้นะครับเข้าไป กาแฟมอคค่าครับ การรินนมลงในกาแฟจนเกิดภาพ บางคนอาจจะเรียกว่าลาเต้อาร์ต บางคนอาจจะเรียกว่าคาปูชิโน่ decoration โดยภาพที่บาริสต้านิยมทำกันได้แก่รูปหัวใจและก็รูปใบไม้ ในปัจจุบันการทำลาเต้อาร์ต นอกจากจะใช้เทคนิคการรินแบบอิสระแล้ว ยังอาจใช้เทคนิคการแกะสลักที่เรียกว่า etching หรือใช้ผงโรยต่างๆ เพื่อให้ภาพสวยงามมากขึ้น และนอกจากจะทำกับกาแฟลาเต้หรือคาปูชิโน่แล้ว เรายังอาจทำกับเมนูอื่นๆ เช่นเอสเปรสโซ่มัคคิอาโต้หรือกาแฟมอคค่า การทำลาเต้อาร์ตเป็นการแสดงออกถึงแรงปรารถนา และความตั้งใจจริงของบาริสต้าผู้ชง เพื่อให้ได้กาแฟที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งรสชาติและความสวยงาม เป็นการมอบความสุนทรีให้ผู้ดื่มได้สัมผัส ด้วยความประทับใจมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มาถึงเมนูเย็นกันบ้างนะครับ เราจะเริ่มจาก อเมริกาโน่เย็นนะครับ วิธีทำก็คือเราจะใช้คล้ายๆอเมริกาโน่ร้อนนั่นแหละ ก็คือมีส่วนผสมของน้ำเข้าไปผสมกันด้วย เราก็เริ่มจากการรินน้ำไว้ก่อนในถ้วยนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำเอสเปรสโซ่ช็อตเหมือนเดิม นะครับ ครับนำช็อตกาแฟที่ได้นะครับ ใส่เข้าไปใน ถ้วยที่เราเตรียมไว้ เติมน้ำแข็งเข้าไป ส่วนเรื่องความหวานนั้นเราก็จะใช้ ซีรัปนะคือน้ำเชื่อมผสมเข้าไปเติมได้ตามใจชอบนะครับ นี่คืออเมริกาโน่เย็น เมนูต่อไปเป็นลาเต้เย็นนะครับ ส่วนผสมหลักของมันก็คือเอสเปรสโซ่ช็อตกับนมสดนะครับ เราจะเริ่มด้วยการเตรียมเทนมสดเข้าไว้ในแก้วไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ เหมือนเดิม นำเอสเปรสโซ่ช็อตที่เราทำไว้นะครับ เทลงไปในนม ที่เราเตรียมไว้ นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง เท่านี้ก็คือลาเต้เย็นซึ่งเสิร์ฟได้เลยนะครับ หรือบางคนจะชอบมีความหวานด้วยก็เติมน้ำเชื่อมหรือซีรัปตามเข้าไป เมนูต่อไปเราเรียกว่ามอคค่าเย็นนะครับ ก็คล้ายๆกับมอคค่าร้อนคือมีส่วนผสมของช็อกโกแลตเข้าไปนะครับ เราจะเริ่มด้วยการเตรียมนมไว้ก่อนนะครับ เทลงไปในแก้ว จากนั้นเราก็ตวงช็อกโกแลตซอสนะครับ เอาไว้ แล้วก็ทำกาแฟเข้าไปผสมกับช็อกโกแลตซอสที่เราตวงไว้ครับ แล้วก็คนช็อกโกแลตกับกาแฟให้เข้ากันนะครับ แล้วก็รินลงไปผสมกับน้ำนมที่เราเตรียมไว้ก็เทน้ำแข็งลงไปนะครับ แล้วก็ปักหลอดเสิร์ฟได้เลย นี่ก็คือมอคค่าเย็นมาถึงเมนูเย็นเมนูสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกว่ากาแฟเย็นแบบไทยแล้วกันนะครับ คือมีส่วนผสมของนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานอยู่ด้วยนะครับ เราจะเริ่มด้วยการเทนมข้นจืดนมข้นหวานที่ผสมไว้แล้วเนี่ยนะครับ ลงไปในก้นแก้วก่อนนะครับ จากนั้นจึงทำกาแฟเอสเปรสโซ่เนี่ยนะครับ เติมเข้าไปผสมเข้าไปกาแฟเย็นสไตล์ไทยเนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้กาแฟที่เยอะกว่าปกตินิดนึงเพื่อให้น้ำกาแฟเนี่ยแก่นะครับ เพราะว่าในถ้วยเราจะมีความหวานจากนมข้นจืดและกับนมข้นหวานค่อนข้างมากนะครับ เราจึงต้องการน้ำกาแฟที่มากกว่าปกติ แล้วก็ค่อนข้างแก่นิดนึงนำกาแฟที่ชงไว้แล้วนะครับ ผสมลงไปในนมข้นจืดกับนมข้นหวานที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไป เสิร์ฟได้เลย